ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบพระคุณมากมากครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้แต่วันนี้พิเศษสุดๆมาถึง 17 ร้านเพราะเราจะมีงานอะไรครับ
ครัวคุณต๋อย EXPO นะครับ
ครั้งที่สอง
ครับ
ครั้งที่ 2 ครับคุณผู้ชมครับ ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 26 กุมภาพันธ์นะครับ 10 โมงเช้าจนถึง
ครับ
3 ทุ่มนะครับ
ครับ
ที่ไหนที่ไหน
ที่ฮอลล์ 9นะครับ
ออกเก้า
Impact Forum นะครับ เมืองทองธานีครับ
คราวนี้ยิ่งใหญ่จริงๆครับเพราะคราวที่แล้วนะต้องขอประทานโทษที่อาจจะคับแคบไปสักนิดหนึ่งแต่คราวนี้ร้านค้าที่มาเนี่ย
ครับ
รับรองได้เดินเล่นเลยเพราะใหญ่เหมือนสนามหลวงเดิน
โอ้
โอ้ย
กันได้แบบอ้าวห9ไงใหญ่
โห
เกือบ
มาก
ใหญ่มาก
200 ล้านค้านะ
เกือบ200ร้านค้าที่จะมานี่เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ
แล้วอะไรที่มันเป็นข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดในครั้งที่แล้ว
ใช่
ใช่
เรานำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งนี้
ครับคราวนี้จะบกพร่องกว่า
ถูกต้อง
เราไม่มีครั้งนี้
เดิมอีก
คนจะเดินกันแบบนอนได้เลยอ่ะปู
เจ๋งกว่าเดิม
ครั้งที่แล้วที่บ่นว่า
เสื่อกินกันได้เลย
ซื้อแล้วทานไม่ได้ไม่มีที่จะนั่งทานเที่ยวนี้ก็ยังนั่งทานไม่ได้เหมือนเดิม
ใช่ ใช่
ว้าย
ไม่ใช่คราวนี้นั่งทานได้แล้วมีโต๊ะให้นั่งทานกันเลยเป็นร้อยร้อยเลยเป็นร้อยร้อยโต๊ะเดี๋ยวนี้ดีขึ้นตั้งใจจริงๆเพราะว่าฮอ9ใหญ่โต
มี ดีขึ้นดีขึ้น ครับ
ใหญ่มาก
มโหฬารแล้วก็ร้านค้าที่มาร่วมเกือบ200ร้านค้า
เยอะแยะ
ตัวอย่างวันนี้ที่เอามาเพื่อเรียกน้ำจิ้มท่านผู้ชม เรียกนะมันเป็นน้ำจิ้ม
เรียกน้ำย่อยด้วย
น้ำย่อยนะฮะให้ท่านน้ำลายไหลจืดชืดชืดตัวอย่างอย่างแรกเลยนะฮะร้านที่ไม่มาไม่ได้เพราะว่าเป็นเจ้าประจำของเราครัวเจงอ
น้ำย่อย ครับ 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 นี่
ครัวเจงอเจงอมาเอง
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
เจงอมาเองเจงอนี่คือสุดยอดของอาหารวันนี้เอาตัวอย่างมาคือปูทะเลผัดพริกไทยดำ
โอ้โห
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 กล้ามเบลอเลยอ่ะ
ดูกล้ามซะก่อน
นี่เพิ่งออกจากฟิตเนส
เพิ่งออกจากฟิตเนสปูอะไรไม่รู้ไปฟิตเนสมา
กล้ามใหญ่มาก
เจ๊งอเอามาแบบนี้นะฮะและผมเห็นกับตาเองเลยความสดความใหม่ท่านอยากจะทานครัวเจ๊ง้อท่านไปที่งานได้
โห
ครับ
ครับ
นี่คือครัวเจ๊ง้อร้านที่สองนะครับครัวไทยแม่ประนอม
ใช่
โอ้
นี่
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาหารที่เอามาก็คือผัดเผาดงไก่บ้านกับหน่อสับปะรด
ครับ
นาย
ได้ข่าวว่าหน่อสับปะรดแถวจังหวัด
ประจวบหมด
ประจวบหมด
ประจวบก็หมดแล้ว
ภูเก็ต
ภูเก็ตหมด
หมดแล้ว
หมดเพราะว่าเขาเอามาขายที่นี่
ฮะ
ครัวไทยแม่ประนอมทำได้เด็ดขาดจริงใครไม่เคยกินผัดเห่าดงไก่บ้านแบบนี้ต้องกินนี่คือสุดยอดฝีมือของ
ต้องชิม
ครับ
แม่ประนอมครับ
ใช่
ใช่
ครัวที่3ของเราก็คือ
ครัว
ครับ
ครัวพี่นัน
ครับครัวพี่นันสวัสดีครับ
ครัวพี่นันนี่เขา ยอดเยี่ยมมากทางอาหารปักใต้คือสุดๆจริงๆหมูตะไคร้พริกไทยดำ
นี่ไงฮะด้านห่น้านี่เลย
นี อยู่ข้างหน้าเลยนี่
แล้วพริกไทยดำมันจะไม่หมดประเทศไทยได้ยังไง ใครๆก็เอาแต่พริกไทยดำมาทำพริกไทยดำมาทำ
ครับ
ใช่ครับ
มันอร่อยขนาดไหนเด็ดขาดขนาดนั้นท่านจะได้พบกับความเป็นจริงว่าอาหารปักใต้รสชาติแบบของครัวพี่นันเป็นอย่างไร
ครับผม
ครับ
คันที่ 4 บ้านรับรอง
โอ้โห
ครับโอ้โห
เด็ด
บ้านรับรองนี่เขาเก่งมากเรื่องเป็ดอบใบชา
เด็ด อร่อยมากนะเนี้ยโอ้โห
คือมันมหัศจรรย์มากนะครับเขาเอาใบชามาและความที่เขาเก่าแก่ร้านเก่าแก่นานมากจึงทำได้รสชาติแบบนี้
โอ้โห
ครับ
เป็นเป็ดที่ท่านจะทานได้แล้วจะ
อร่อยมากบอกเลย
โอ้ตายแล้วมันเข้าปากไปเลยแล้ว
ไปเอาขามาจากไหนน่ะ
แบบมัน ดึงดูดฮะ
มันไปดึงดูดขาเข้ามาซะแล้วเป็นเป็ดอบใบชา
ครับ
อร่อย
ร้านที่ 5 เป็นตัวอย่างชื่อร้านนารีไอติมโบราณโคราช
โอ้โห
โอ้โห สวัสดีครับ
อันนี้มาจากโคราชเลยนะฮะเป็นไอติมถั่วดำ
ครับผม
ต้องบอกก่อนเลยว่าถั่วนี่ดำจริงๆแล้วไม่มีไอติมเลยมีแต่ถั่วดำอย่างเดียว
และอันนี้ไง
ไม่มี
นี่เหรอ
แต่ไอติมน้อยมาก
แต่เนื้อไอติมน้อยมาก
น้อยมากมีแต่
แต่เขาให้เน้น
ถั่วดำเยอะมาก
ถั่วดำ
กินลองถั่วดำแบบโอ้โหตังๆ
อร่อย
ท่านผู้ชมท่านไม่เคยทานท่านจงว่าทานซะว่านี่เป็นของโบราณจริงๆของโคราชเนี่ยมันมีอายุมานานตั้งเกิน50
เลยอะ
ปีแล้ว
โอ้โห
ไม่ได้พูดเล่นนะท่านผู้ชมนี่คือเรื่องจริงวันนี้ไปเอามาได้
เอาว่า ถั่วดำเยอะแบบท่านตกใจอ่ะ
ถูกต้องและร้านที่ 6 โครงการอนุรักษ์ขนมไทย
โอ้โห
นะฮะโครงการอนุรักษ์ขนมไทยนี่คือสุดยอดนะท่านผู้ชม
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าไม่มีโครงการนี้ขนมไทยอาจหายไปนานแล้ว
ครับครับ
ใช่
ขนมจีบนกไทย
นี
ท่านไปหาทานที่ไหนขนมจีบนกไทยไม่มีนะช่อม่วงท่านเคยเห็นแต่ยังมีอีกมากมายที่เขาจะเอามาให้ท่านได้ทานกัน
่
เที่ยวนี้เขาลองปั้นเป็นตัวเม่นเป็นอะไรเงี้ยโอ้โหน่ารัก
ในงานเอ็กซ์โป
นี่เป็นเม่นต่อไปจะปั้นเป็นตัวธรรมดัวจะปั้นเป็นยีราฟ
ไม่เอาไม่เอาเอาแค่นี้พอ
ไม่เอาเหรอยากไปเหรอ นี่
เม่นเม่นเม่น
ท่านผู้ชมไปหาที่ไหนใช่โอ้โหเม่นเข้าปากไปแล้ว
อ๋อเม่น
ร้านต่อไปคือร้านกุ้งอบฟางจินดาคาบาน่า
นี่สวัสดี
นี่มือเดียวยังมา มือเดียวเพราะอีกมือเดียวเราต้องจับไม้
ไม้
เอา
เท้า
เท้า
ไว้
เพราะว่ากุ้งมันทับตัว เป็นกุ้งอบฟางที่อร่อยมากๆและ
ครับ
ครับ
เจ้าของนะครับที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าไปเอาฟางมาเอง
อ๋อ
แล้วฟางมันหล่นทับกุ้งมันก็หล่นทับแขนเลยเป็นอย่างนั้น
ฟางหรือเงินฮะน่าจะ
แล้ว
เงิน
เงินหล่นทับ
เงิน
หล่นทับเงินหล่นทับ
อร่อยสุดๆท่านผู้ชมร้านต่อไปครับ
ครับ
มาไกลมากไอทะเลพังงา
ครับ โอ้โห
นี่
นี่
ส้มตำสาหร่ายที่ขึ้นชื่อของเขาท่านจำได้ไหม
มันมีเฉพาะที่
แซลมอนโรสาหร่ายของเขาไตปลาสมุนไพรมีเฉพาะที่
ใช่ คือสาหร่ายเนี่ยมันขึ้นเฉพาะที่พังงา
อ๋อ
ผมบอกให้เลยสาหร่ายที่เห็นอยู่นี้อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมนี่
สาหร่ายพวงองุ่น
พวงองุ่นฮะ
สาหร่ายพวงองุ่นเป็น
เนี่ยฮะ
ใช่
สาหร่ายเฉพาะที่และไม่มีที่ไหนท่านได้ทานที่นี่ที่ครัวคุณต๋อย
ใช่
EXPO ครั้งที่ 2 ของเรานี้
ครับ
ครับผม
ร้านต่อไปส้มตำยกครก
โอ้โห
นี่
นี่สวัสดีครับ
มากันแบบตำถาดทะเลเดือด
ครับ
ครับ
นี่ร้านนี้อยู่ที่โครงการชัยนาทาวน์อยู่ตรงศาลายาไง
สารยา
ครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่
และคุณจะไปยกครกเขาเหรอ
ไปไหนคุณจะไปยก
เอ้ย
ไม่
เฮ้ย
ไหน
ได้ไปไหนครับผมสารยามาชมสารยาหน่อยครับผม
เหรอ น
อ๋อี่
เป็นโครงการเลยและเป็นความอร่อยอย่างเด็ดๆจริงๆร้านต่อไป
ครับ
ร้านต่อไปร้านห้องอาหารรัดแก้วโรงแรมเทวาครับมีเมนูเด็ด
นี่
ที่มานำเสนอวันนี้น้ำพริกหมูชะมวง
คนนี้ต่อไปได้ข่าวว่าเจ้าของร้านจะไปอยู่
ฟัง ครับ จังหวัดตราดนะครับไป
จังหวัดตราดไม่พอไปเป็นผู้ว่า
เป็นผู้ว่านะครับ
อ้าวจริงเหรอ
เลยนะเพราะแกรักจังหวัดตราดเหลือเกิ้น
โอ ย
อ่ะ
อะไรที่เป็นอาหารตราดท่านมาที่นี่จะไม่มีคำว่าผิดหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำพริกหมู
ใช่
ชะ
ชะมวง
ชมวง
มวง
ของเธอ
ของท้องถิ่นเลยเป็นอันนี้เป็นอาหารภาคตะวันออกเลยครับ
อร่อยจริงๆ
ใช่เจอกันแน่ในงานนะครับร้านต่อไปครัวจันทมาศครับ
ครับ
ม
โอ้โห
ี ชื่อเสียงโด่งดังทางด้านซี่โครงหมูย่างเฮาซอสเป็นซอสสูตรเฉพาะของร้านเขา
ครับ
นู่นดูสิใหญ่ขนาดไหนอะ
ผมถามจริงๆว่าเอามาขนาดนี้ไม่หมดร้านแล้วเหรอ <laughs> ซี่โครงหมูที่เขาเอามาท่านผู้ชมดูเด็กใครเห็นก็ต้องแทบจะตายอ่ะ
ฮะ
และผมทราบอยู่อย่างหนึ่งเขาขี้เกียจเอากลับ
โอ้
ขอบคุณมากเลยครับผม
เห็นไหม
ขอบคุณครับ
มันจะเขาไม่ได้เอากลับแล้วไว้นี่เหรอมันจะดีนะ
ดีเหรอ
ไม่จะดีเหรอ
มันจะต้องดีเหรอ ร้านต่อไปท่านผู้ชมถ้าพูดในประเทศไทยแล้วผมว่าเขานี่คือสุดๆของประเทศแล้ว
ครับ
ชมเฉพาะหน้าทุกท่านรู้จักดีครับแหนมดอนเมืองครับ <laughs>
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้
เป็นเมนูของเขาที่เด่นมากคือแหนมกระดูกอ่อนแหนมเขาเรียกว่าแหนมเนืองน้องใหม่ที่กำลังมา
อันนี้เขามีน้องใหม่เขามีใหม่
กำลังมา
แรง กำลังมาแรง
เอางี้นะทุกแหนมของแหนมดอนเมืองไปหมด
อ่ะ
และท่านเชื่อได้เพราะถ้าแหนมดอนเมืองรักษาคุณภาพสุดๆแต่อยู่ที่นี่ครับที่เดียวที่ครัวคุณต๋อย
ครับ
EXPO ครั้งที่2 ใครชวนไปไหนไม่ไปนะครับใครชวนไปไหนไปกลัวโลกกลัวชีวิต
ถูกต้อง 23 ไม่
ไม่ใช่เหรอ
จดไปเลย23 24 25 26ต้องไปทุกวันเพราะว่าคุณไม่สามารถจะทานเกือบ200ร้านภายใน
ต้องไป
ไม่มีทาง
วันเดียวได้
ถูกต้องร้านต่อไป
ไป อ่ะ
ครัวข้าวแกงคุณยายครับ
ครัว
โอ้
ชู
นี่
ชีที่ขึ้นชื่อเลยชูชีปลาสวายครับ
อ๋อ
และท่านผู้ชมดูสิคุณยายท่านอยู่จนขนาดที่ผมท่านกลายเป็นสีชมพู
ไม่ใช่
ไม่ใช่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 
ไปแล้ว ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ลูกหลานลูกเหลนแล้วครับ
อ๋อนี่ลูกหลานเหรอ
อันนี้ไม่
คุณยาย
อ๋อนึก
น่าจะใช่แล้วฮะ
ยังไม่มาครับผม
ว่าคุณยายแกผมเป็นอย่างนี้ไปเลย
ไม่ใช่ครับ
ร้านนี้อาหารชูชีรสนี่คือสุดๆจริงๆนะ
อร่อยมาก
ครับ
ท่านผู้ชมถ้าได้ใครได้ทานทั้งนี้ใครชอบชูชีท่านต้องไม่พลาด
โอ้
ติดใจ
ผมบอกได้เลยนะครับว่าพวกเขาเรียกอะไร ใบมะกรูด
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 หมดเลยหมดสวนเลยหมดสวนเลย
อ๋อพูดง่ายๆถึงเครื่องแกง
ฮะ ไม่ใช่มันร่วง
อ๋อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
นึกว่าขายมานึกว่าขายมาทำ
อ๋อเอามาขาย ร้านต่อไป
ตำรับภูเก็ตครับ
ครับคุณแม่สวัสดีครับมาจากภูเก็ต
นี่มาจากภูเก็ต เพราะว่าเห็นพังงาเข้ามาแล้วทนไม่ได้
ไม่ได้เราต้องมา
ภูเก็ตมาด้วย
เมนูเขานะครับหมูเกาหยุกน้ำผึ้งมะม่วงเบา
โอ้ย
คุณรู้ไหม
ไปกันใหญ่
โอ้
ผมบอกคุณคำหนึ่งมะม่วงเบาพอผมเห็นหน้าคุณแล้วผมรู้สึกเลยนะผมไม่ได้พูดเลยผมจะน้ำตาไหล
ครับ
ใจเย็นครับใจเย็นใจ
ผมนึกถึงโบราณจริงๆประมาณ40 ปีมาแล้วนะ 40-50 ปีมาแล้วผมไม่เคยได้กินมะม่วงเบาและสูตรนี้ของคุณ
ใช่
ฮะ
ไม่ได้กินจริงๆนะคุณยายผมเคยทำให้กินแต่คราวนี้ใครก็ตามที่เป็นคนเก่าคนแก่โบราณจะได้กินแล้วเขาเอามาเลยนะ
มะม่วงเบามาเลยฮะแต่ว่าเมื่อกี้หนูลองจับดูแล้วมันก็หนักอยู่นะฮะ
มะม่วงเบามาด้วย <laughs> มันชื่อมะม่วงเบา ไม่ใช่มันเบา
อ่ะ
ของเขาตำรับนี้ท่านผู้ชมเป็นของภูเก็ตอร่อยจริงๆ
ครับ
ครับผมร้านต่อไปคุณ
ชิงช้าชาลีครับ
นี่ ชิงช้าชาลีวันนี้เจ้าของไม่อยู่ไปเมืองนอก
ครับ ไปเมืองนอก
ครับ
วันๆไม่คิดจะทำอะไรเลยไปเที่ยวแต่เมืองนอกเจ้าของชื่อก๊อฟ
อ่า ฮะ
ครับ
อ๋อ
คุณก๊อฟนี่เองแต่คุณก๊อฟบอกว่า
อ่า
อาต๋อยเต็มที่ทุกอย่างของผมและนิสัยก๊อฟจำได้ไหม
ครับ
จำได้
จำได้
อะไรก็เลื่อนหรูอมตะนิรันดร์การและเวลาถ้ามางานก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
ครับ
เขาเอาอะไรมา
แกงคั่วเนื้อปูใบชะพลูทอดเส้นหมี่ลวก
แกง โอ้
โอ้ ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ดูดิ ธรรมดาที่ไหนคนคนนี้คิดอะไร
เดี๋ยวนะ
ครับ
อย่างหัวตามสไตล์แกตามสไตล์
ไม่ต้องห่วงครับผมโอ้โหตามสไตล์ตามสไตล์
แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะฝากกันซื้อเนี่ย ยาวเลยนะ
เหรอ
ฝากซื้อหน่อยร้านสินค้าชาลีอะไรนะที่เขามาอะไร
ครับ แกงคั่วเนื้อปูใบชะพูทอดเส้นหมี่ลวก
แกงคั่วเนื้อปูใบชะพูเส้นหมี่ลวก
ต้องไปซื้อเองอย่าไปฝากเขาซื้อ
ฝากไม่ได้ฝากไม่จำชื่อกันยากเลยล่ะ
ร้านต่อไป
ครับ
ครัวรัฐสภากล่องทิพย์ครับ
นี่ เจ้าแรกๆที่ออกรายการครัวคุณต๋อยเลยครัวรัฐสภาเนี่ยใครไม่รู้นะว่าของเขาอร่อยมากๆ
โอ้ชุดน้ำพริกกล่องชุดน้ำพริกกล่องทิพย์นะครับลูกชุบงี้โอ้โหเด็ดดวง
เขาเอาอะไรมา เป็นของโบราณทั้งนั้นนะฮะยังมีทั้งถุงทองมีลูกชุบมีแกงสิงหนเกิดมาเคยได้ยินชื่อกันหรือเปล่าแกงสิงหน
ครับผม ไม่เคย
<laughs> งงสิงงสิผมยังงงเลย
ครับ
แกงสิงหนและร้านสุดท้ายสำหรับวันนี้
ใส่อะไรบ้างต้องตามไป
สุดท้ายเป็นอาจารย์ที่เราเคารพเลยนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับจากหลักสูตรค่ากรรมศาสตร์นะครับน้ำพริกลงเรืออินทนนท์ครับ
อาจารย์ดูนะฮะผมว่าอาจารย์นะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
สุภาพบุรุษท่านนี้ผู้ชายคนนี้อาจารย์คนนี้คือสุดยอดของการทำอาหารและคนรักจริงพวกเราทั้งหลายร้านทั้งหลายไปต้อเลย ไม่ได้พูดเล่นเพราะว่าเขาเป็นหลักสูตรไง
ใช่
เราอยากได้อะไรดีไปต้ออาจารย์ให้ไหม ให้นี่ไง
ไม่แล้วน้ำพริกลงเรืออาจารย์สวยมากเลยนะแบบโอ้โห
คือสุดจริงๆท่านผู้ชมนี่คือสุดทางนั้นที่จะมาเพราะฉะนั้นผมฝากไว้นิดนึงว่าครัวคุณต๋อย EXPO ครั้งที่2ที่จัดขึ้นที่
Impact Forum นะครับเมืองทองธานีฮอลล์ 9นะครับคุณผู้ชมครับฮอลล์
ครับ
9
ท่านอย่าพลาด 23 ถึง 26 เปิดตั้งแต่
26
10 โมงเช้าไล่ไปจนเขาเลิกเลยนะครับ
<laughs> 3 ทุ่ม 3ทุ่ม
เขาไล่เมื่อไหร่เราก็กลับ
โอ้
3
3 ทุ่ม
3
ทุ่ม 3
3 ทุ่ม
ทุ่มก็ไปแล้ว
ทุ่ม
นะครับพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ลาบไข่ปลาหมึกครับ นี่คือพอดีเป๊ะๆเลย
โอ้ใส่เยอะขนาดนั้นจะไหวเหรอโอ้ยแน่นไปหรือเปล่า
เฮ้ยใส่มาเลยใครเนี่ย
นี่ฮะ
อย่าเยอะอย่าเยอะ
เดี๋ยวมันเปื้อนมือ
เขาหิวเขาอยากกินไข่
หนูจะบอกว่าหนูพาไปพี่แล้วพี่ไม่ควรมาเปื้อนอีก
เอาเข้าไป
อยากลองเป็นเมี่ยง
ทีหลังเข้าใจนะ
เข้าใจ
เข้าใจแล้วเป็นสักขีพยานไปเชิญกลับเข้าประจำที่สุดยอด
ครัวคุณต๋อย
ติดตามเรานะครับหลังออกอากาศเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับทาง BornTvOfficial นะครับกด subscribe ตรงนี้เลยนะครับโอ้โหพูดภาษาอังกฤษเพราะเลย subscribe นะครับผม Yes born
อย่าลืมนะครับ BornTvOfficial กด Subscribe แล้วคุณจะเข้าถึงเราทุกเวลาที่คุณต้องการเรานะฮะมาแล้วกดเลย
BornTvOfficial นะครับผมกด subscribe ตรงนี้เลยกดสิครับกดยังกดดีมาก
ที่สำคัญที่สุดเลยจริงๆนะครับเชื่อผมว่าผมทำคนเดียวก็ได้รายการคนเดียวก็พอแล้วคนเดียวสั้นๆแต่โอ้
Subscribe ครับ BornTvOfficial ครับ
โอ้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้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 
คนเดียวสั้นๆโอ้
น้ำชาไหมฮะ